สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ กลับจากการปล้นรถไฟเวลร้อย เสร็จ ก็ได้ของประมาณนี้นะครับ ก็ของไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ก็เก็บ ขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ ของก็เก็บหมดแล้ว ก็รับของครับ ก็รับท่อไป เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่า มันสุ่มแล้วมันได้อะไร ได้ของดีหรือเปล่า ไอ้ท่อสีฟ้านะครับ ผมก็ได้มาจากการทำภารกิจเนาะ แล้วก็ ซื้อมาบ้าง ตอนนี้ก็หมดตังค์ไปแล้ว เดี๋ยวมาเปิดให้ดูว่า มันจะคุ้มไหม ท่อเขียวสิบเจ็ดนะครับ ขอเคลียร์ของกัน เผื่อดวงมันจะดีขึ้น ดวงก็ไม่ค่อยมีอยู่อยู่อยู่ด้วยนะ โดนโจรปล้นบ้านไปก็ แผ่นเหล็กกล้า ไอเนี่ย ไอ หมุดอะ หมุดเวลสี่เนาะ หมุดเวลสูงสุดอะน่าจะเวลสี่เวลห้ายังไม่มา ก็ไอแผ่นเหล็กกล้านี่โอ้โหโอ้โห สองอันร้อย เก็บไว้ว่าจะว่าจะอัพกิล กับเพื่อนๆในในกิล ให้มันได้ทองวันละ สี่ห้าก้อนอย่างเงี้ยเจ็ดก้อนอย่างเงี้ย อย่างเซ็ง เดี๋ยวน่าจะใช้ ใช้ข้าวโอ๊ตหน่อย เพราะว่า โดนไปเยอะ ผ้าดำก็หายไปอะ หนังไอเนี่ย หนังสำเร็จรูปเนาะ หายไปยี่สิบกว่า บ้านยิ่งจนๆด้วย อ่ะ มาดูกันเลย เสียเวลาไปนานแล้ว ขอประเดิมที่สีเขียวก่อนนะครับ สักสามอันรัวๆ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โอเค ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ได้เท้า เท้าบูทกับเสื้อนะ ก็ไม่ถือว่าของดีเท่าไหร่ เสียนมาเลย โอเค ก็ได้กระเป๋านะครับ แล้วก็มีดสงคราม ก็เป็นของระดับกลางๆเนาะ เขาขั้นกลางๆต่ำๆอ่ะ พิมพ์เขียวดิ เอ้ย พิมพ์ฟ้าดีกว่า เปิดครับ ได้กระเป๋าเลเวลห้าครับ ผมต้องทำกระเป๋าใหม่แล้วครับทุกคน คือกระเป๋าผมอะมันเลเวลสี่เว้ย แล้วคือการทำอะ คือโคตรเยอะของอะ ไม่เป็นไร แต่มัน แต่มันก็ดีนะ มัน มันได้จิตวิญญาณเพิ่มขึ้นมาห้าไง แล้วก็สามารถที่จะนำ status ตรงเนี้ย จาก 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 จากไอ้แปดสิบห้าใช่ปะ เราก็สามารถลดให้เหลือแปดสิบ แล้วก็นำมาบวกกับกระเป๋าอีกห้า ก็จะเป็นแปดสิบห้าเหมือนเดิม ก็จะเอาห้าที่เหลือไปใส่ป้องกัน ใส่โจมตี ใส่ตีพลังได้นะครับ เปิดครับ สักอันหนึ่ง ได้ Sharp Rifle นะครับ ก็เป็นปืนที่ ที่ดี แต่เลเวลมันน้อย เปิดไปอีกครับ กระเป๋าเป้นักดวลปืนก็ อันนี้ผมก็ว่าดีนะครับ เพราะว่า ความเร็วโจมตีมันเพิ่มสี่ด้วย ความทนทานของไอเทมจะลดลงแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตาย ก็ ก็ดีนะครับ เมื่อเราตายของไอเทมต่างๆ มันก็จะลดลงแค่แบบไม่เยอะ อีกอันหนึ่งดีกว่า ขอแบบเวลห้าเนาะ เออ นี่แหละที่ต้องการน่ะ โซฟิลครับ คือมันเป็นเวลสี่ใช่ไหมผม ผมยังใช้แค่เวลสามอยู่เลย อ่ะ พิมพ์เขียวผมขอเปิดสิบรวดเดียวเลยเนาะ เปิดมาก็ได้แต่เขียวๆ ดูดิมันได้อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้กระเป๋า ปืนก็ได้เมื่อกี้ ได้หมวก ได้ปืนอะไรเนี่ย ได้ของแบบ ได้ของแบบ อืม อย่างที่ทุกคนรู้แหละ ขอรถเดียวสามเลยได้ไหม อันเนี้ย อ่ะ โอเค ได้อะไรวะ ของฟรียังจะมาลุ้นอีกเนาะ ได้อะไรอ่ะ ได้กระเป๋าอันนี้เวลสอง เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร ผมสร้างได้ ผมมีไอ้กระเป๋ากระเป๋าเป้ตำรวจไง เออ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า ว่าอะไรรู้ปะ นี่ไง มันไม่ได้พวกจิต เหมือนกับไอ้กระเป๋านักรบไง ไอ้ไอ้ดาบไซเบอร์นี่เอามาทำไมก็ไม่รู้เนาะ ไอ้ไอ้กระเป๋าเนี่ย โจมตีสิบห้าเนี่ย ความเร็วโจมตีสิบห้าเนี่ย ก็เวลสามก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ใส่กระเป๋าเป้นักดวลปืนนี่ก็ถือว่า ถือว่าดีนะ ถ้า แต่มันก็เป็นเลเวลสี่เนาะ มันน่าจะมีเลเวลห้า กระเป๋ามันน่าจะมีเลเวลห้า แต่ผมพาไปดูกระเป๋าดีกว่า เนี่ย อันนี้เป็นกระเป๋าหัวหน้าเผ่าเวลห้าใช่ปะ เนี่ยกระเป๋าเวลสี่มันจะอยู่ตรงเนี้ย อืม อย่างเช่นกระเป๋ากระเป๋านักรบใช่ปะ จะสร้างขึ้นอ่ะ มันก็ต้องมีกระเป๋านายพราน ถ้าเป็นกระเป๋านักดวลปืน จะสร้างขึ้นก็ต้องมีกระเป๋าตำรวจใช่ปะ แล้วกระเป๋าเวลเวลห้าสีฟ้า มันก็ต้องใช้กระเป๋านักรบเว้ย แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเป้พวกนักดวลปืนเวลห้า มันก็ต้องใช้ของเวลสี่ แสดงว่าพิมพ์ของไอ้กระเป๋าอ่ะ ผมยังไม่มี ผมต้องมาสร้างนี่ใหม่ ทรัพยากรผมก็น้อยอยู่ อันนี้กระเป๋าผู้เยียวยาไม่รู้ว่าเป็นของ ของ ของ ของใครที่แบบชอบโกหกอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ กระเป๋าเยียวยาเนี่ย ไม่อยากใส่เลย อ่า ผมต้องมาสร้างใหม่เยอะเลย ของก็ไม่ค่อยมีด้วยของเวลน้อยอะ จริงๆวันนี้ผมว่าผมจะไปบุกไอ้นี่เนาะ ไป ไปลุยค่ายอะ มาสร้างข้าวกันดีกว่า โจรมันขโมยผมไปหมดเลยไอ้เนื้อสเต็กผมก็หายไป น่าจะต้องเก็บเอาไว้บ้านบ้างแล้ว เออเอาไปแค่ลูกซองพอเนาะ เดี๋ยวมาสร้างปืนไว้ก่อน เอาไว้สักสองกระบอกพอ ที่เหลือค่อยไปทำลายทิ้ง ปืนฟาร์มแล้วผมจะใช้พวกไอ้เนี่ยปืนลูกโม่ เพราะว่าไอ้เนี่ยมันใช้น้อย เวลาซ่อมมันก็ใช้แค่หนึ่งอัน อันนี้ซ่อมก็หนึ่ง อันนี้ซ่อมก็สอง <coughs> แต่ถ้าเป็นโซฟิลอะ สอง สอง แล้วก็สี่นะซ่อมอะ เปลืองมาก แต่ถ้าเป็น แล้วก็ตัวนี้ก็ ก็ดีเหมือนกัน ไอ้วินเชสเตอร์ เพราะว่ามันจะซ่อมแบบ อันนี้แค่หนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้สอง แต่รวมๆแล้วผมว่าลูกโม่เนี่ยคุ้มกว่า ยิงได้สามร้อยนัด ไอ้นี่ก็สามร้อยสามสิบ ยิงไกล <coughs> ยิงไกลกว่า เนี่ยตัวเนี้ย ส่วน ปืนตัวอื่นผมก็ไม่ค่อยใช้เลย เพราะว่า มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยคุ้มอะ ดูดิ ยิง ยิงได้แค่ร้อยห้าสิบนัดก็ ก็พังแล้ว ของ <coughs> ยิงได้แค่ร้อยห้าสิบนัด มัน มัน มันก็พังแล้ว ปืนไอเนี้ยคุ้มอยู่ ปืนโควอลเกอร์ เมื่อก่อนผมจะชอบใช้นะ เพราะว่า เนี่ยมัน มันถูกไง เนี่ยมันซ่อมได้ถูก เควสก็เขาทดสอบก็ไม่มีอะไร ไปกันเลยเดี๋ยวผมตัด